ช่องลิลูมูพาทัวร์นะครับ วันนี้เรามารู้จักกับผลงานของลูก DBอาดามันนะครับ เจ้าอาดามันนะครับ ก็พูดถึงอาดามันแล้วเราต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการส่งสีของนะครับวัวนะครับ สีชัดเจนมากครับนะครับ ของเจ้า DBอาดามันนะครับ ครับผม นี่ครับคอกนี้มี 2 ตัวนะครับ DBอาดามันนะครับ มีชื่อว่าเจ้าโชคแล้วก็ถุงเงินนะครับ ตรงนี้ตัวนี้ชื่อถุงเงินนะครับ ดูเจ้าโชคครับ เข้มกว่าเห็นไหมครับนะครับDBอาดามันนี่คือการให้ลูกที่ชัดเจนเรื่องสีจริง ๆ ครับ ดูหน้าหน่อยสิครับ ออกโบ๊ทนะครับ นี่หูคลิปหูนะครับ สีกล้ามเนื้อ ขาหน้าขาหลังนะครับ โบ๊ทเต็มๆนะครับ นี่คือผลงานของ DB อาดามันนะครับแม่ก็มาบังโอ้โหโอเคนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ นี่คือผลงานของ DB อาดามันนะครับ ก็ใครที่กำลังคิดจะผสม DB อาดามันก็คือแน่นอนครับ เรื่องของสีชัดเจนครับนะครับผม สวัสดีครับ